สวัสดีค่ะนักลงทุนกลับมาในช่วงนี้กันนะฮะเดี๋ยวดูเรื่องราวเทคนิคอ่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวนะ <coughs> เชี่ยวขอโทษนะ โอ้ยขออภัยโอ้ยตายแล้ว เอาหูฟังออกกันแล้วกันนะบางคน แหมกระแทกหูเลย มา เข้าใจง่าย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> อ้าวอย่าลืมนะนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการก็สมัครเป็นสมาชิกของรายการของ Stock Review ด้วยนะโทรไปสมัครได้ที่ 0972438136 ค่ะ Line ID Stock Review ค่ะสำหรับท่านที่ติดตามรายการนะคะและสมัครเป็นสมาชิกนะก็จะได้รับเล่มเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมซึ่งตอนนี้เองท่านที่สมัครเป็นสมาชิกเราทยอยส่ง เล่มเดือนธันวาคมนะคะเล่มนี้ไปให้แล้วนะส่วนท่านที่เพิ่งฟังเพิ่งเห็นแล้วก็ต้องการสมัครเป็นสมาชิก Stock Review ในปี 2560 ก็จะได้รับหนังสือ Stock Review เป็นรายเดือนทุกเดือนเดือนละ1เล่มไปตลอดปี 2560 นั่นเองนะคะแล้วก็จะมอบ2เล่มพิเศษให้นี้นะคะทั้ง2เล่มนี้นะสำหรับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกนะคะก็รายละเอียดก็คือเบอร์ 0972438136 นะคะ Line ID ของ Stock Review ก็คือ Stock Review นั่นเองนะคะค่ะก็จะได้ติดตามกันตลอดทั้งปี 2560 อยากให้มาอยู่ด้วยกันนะ สำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามนะคะค่ะ เราเริ่มกันเลยสมัครแล้วจ้าขอบคุณมากนะคะคุณปุ๋ยเดือนพฤศจิกายนด้วยไหมคะใช่ใช่เดือนพฤศจิกายนด้วย2เล่มเลย2เล่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะยังไม่ได้รับหนังสืออ๋อทยอยส่งอยู่นะเดือนธันวาทยอยส่งแต่ถ้าท่านสมัครตอนนี้ก็จะส่งพร้อมกันทั้ง2เล่มเลยนะฮะส่วนท่านที่เป็นสมาชิกไปแล้วที่สมัครไปแล้วเราก็จะทยอยส่งเล่มเดือนธันวาคมนะฮะซึ่งเล่มเดือนนี้ภายในเล่มก็จะเป็นข้อมูลที่ต้องเรียกได้ว่าทรงคุณค่าในรายละเอียดเรื่องราวของการลงทุนตลอดทั้งปี 2560 นะฮะก็เป็นภาพปกซึ่งเป็นปกที่เราต้องการเก็บไว้ในความทรงจำของเรานั่นเองนะคะรวมทั้งในเล่มเดือนธันวาคมนะคะก็เป็นเล่มนี้นะคะก็จะเก็บไว้ในความทรงจำภายในหัวใจของเราเช่นกันนะคะ เบอร์สมัครเป็นสมาชิกที่พูดไปแล้วนะคะ 0972438136 สมัครตอนนี้ก็ได้2เล่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยสมัครไปแล้วค่ะพี่ม่อนขอบคุณนะสมัครไปแล้วนะคุณเรยาคุณสมหมาย สมัครยัง สวัสดีครับตาม <laughs> ถือยาวดีไหมคะระหว่าง BEM กับ BTS O BEM BTS รักษาสุขภาพด้วยพักผ่อนเยอะๆขอบคุณนะโอ้ยเนะ อยู่ด้วยกันตลอดทั้งปีเลยเนาะปีนี้เรา อยู่กันอย่างใกล้ชิดหนิดหนมกันมากเลยกาแฟตกอ่ะตอนนี้มาเก็บกาแฟพี่มอนหน่อยเราขอไปเดี๋ยวรอพี่นิพนธ์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ว้ายตายแล้วกาแฟตกค่ะคุณผู้ชม ขออภัยตายความเดี๋ยวช็อตความก่อน นั่นความก่อนน้อง อย่าพึ่งไปเอาผ้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่ง ได้ละ ตายขอโทษนะบางท่านทานกาแฟ ตายแล้วจนได้เลยนะเนี่ย แย่จังเลย ปกติเป็นแม่บ้านเองนะเนี่ยต้องไปเอามาเนี่ยนะ แป๊บหนึ่งนะ มาเดี๋ยวพี่เช็ดนะขอเช็ดแป๊บหนึ่งนะสดเหตุการณ์สดเกิดขึ้นจริงๆนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นิพนธ์คะ พี่นิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
กาแฟหกเดี๋ยวขอเช็ดก่อนพี่นิพนธ์สวัสดีคุณผู้ชมไปก่อนนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว เราไปหาคุณนิพนธ์กันก่อนนะพี่ม่อนขอเช็ดก่อนนะ คือออฟฟิศคนน้อยต้องเช็ดเองนะฮะหากาแฟกินเองนะฮะใครว่างมาช่วย ชงกาแฟหน่อยก็ได้นะ แต่ชอบกาแฟบางๆไม่ชอบเข้มข้นนะให้ได้กลิ่นเฉยๆนะ <laughs> เช็ดเสร็จละขอบคุณนะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมมาพี่นิพนธ์คะเป็นไงอยู่ไหนทำอะไรคะ
ครับก็อยู่บ้าน
โอ้เอาอีกคนแล้วเอา
อยู่บ้านพัก
ใครปลูกต้นไม้มีบางคนบอกกำลังปลูกต้นไม้รดน้ำผักอยู่นะเนี่ยโหมีความสุขกันจริงๆ
ผ่อน ครับก็พักผ่อนมากนะฮะ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของ เรื่องน้ำมันดีกว่านะฮะ เพราะว่าคนก็ไม่กล้าซื้อนะฮะ ก็สุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นไปนะฮะ น้ำมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ระดับโลกเลยนะครับ ระดับโลกที่จะเห็นว่าในช่วง8 ปีที่ผ่านมาราคาน้ำมันลงมาโดยตลอดนะครับ จากรัฐบาลของ โอบามานะครับ แต่รัฐบาลชุดนี้มานะครับทรัมป์มานะครับสิ่งที่เราได้ยินก็คือทรัมป์ไป เป็นพ่อค้านะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดของการเล่นหุ้นต่อไปนี้ต้องคิดแบบพ่อค้าละนะฮะ
พ่อค้าคิดยังไงคะพี่
อย่าคิดแบบนักการเมืองไม่ได้ต้องคิดแบบพ่อค้านะฮะ
พ่อค้าเขาคิดยังไงคะ
เขาทำคิดยังไงนะครับทำคิดยังไงก็คือ เราก็เฝ้าดูว่าทรัมป์ไปคุยกับรัสเซียทำไมนะฮะไปเอาใจรัสเซียทำไมนะฮะ
ค่ะ ค่ะทำไมคะ
ถ้าใคร คือตอนเราเข้าคุยตอนนั้นเราไม่รู้เราเข้าคุยทำไมนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรื่องมันน่าจะเปิดมาแล้วว่าราคาน้ำมันยังไงก็ขึ้นนะครับทรัมป์ไปคุยทำไมนะฮะ
พี่
อเมริการัสเซียมันไม่ถูกกันนะแต่ทรัมป์รู้แล้วว่า รัสเซียเนี่ยนะครับ เป็น non OPEC นะฮะถ้ารัสเซียยอมลดกำลังการผลิตเนี่ยนะครับ รัสเซียก็เป็น คุยกับอิหร่านได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยก็เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอยู่แล้วนะฮะ นะครับส่วนในโอเปกอ่ะอเมริกาคุมอยู่ในมือได้อยู่แล้วนะครับก็คือการคุมซาอุอยู่เนี่ย
อืม
ก็คือโอเปกก็อยู่ในมือของอเมริกาแหละนะพอเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นทรัมป์นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ได้ยินว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็น CEO ของ Exxon เริ่มเปิดเรื่องหนังเริ่มเฉลยนะฮะ CEO ของ Exxon เนี่ย Exxon หรือ Exxon Mobil เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทขุดเจาะน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันก็คือ Esso ถูกไหมฮะ
อือฮึ
รายใหญ่ของโลกเลยนะ
ค่ะ
คนเนี้ยตอนนี้เป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีต่างประเทศของทรัมป์อยู่นะครับ
ค่ะ
ต่อจิ๊กซอว์มาเสร็จแล้วก็แสดงว่าอ๋อ แสดงว่าการคุยกันเรื่องน้ำมันคืนนี้นะฮะน้ำมันแสดงว่ามีปัญหาก็คือเรื่องของโอเปกกับ non OPEC นะฮะที่คุยกันไม่ได้เพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องการผลิตเพื่อที่จะส่งออกให้มากที่สุดนะครับ การที่คุมรัสเซียได้เนี่ยก็ไม่ถือว่าการคุยกับรัสเซียลงตัวนะฮะก็คุม
ค่ะ
non OPEC ลงตัวนะฮะส่วนโอเปกเนี่ยอยู่ในมืออเมริกาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
เมื่อนะครับพ่อค้าน้ำมันเนี่ยมาเป็นรัฐบาลนะฮะ ของอเมริกานะฮะ พ่อค้าคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าพ่อค้าประเทศไหนเราเข้าใจเรื่องก่อนนะครับว่าบางทีบ้านเราเนี่ยผมว่าเราไม่เข้าใจ
ค่ะ
เรื่องว่าพรรคการเมืองคืออะไรนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยพรรคการเมืองก็คือกลุ่มผลประโยชน์ที่มารวมตัวกันนะฮะเพื่อโปรเทคผลประโยชน์ของตัวเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปเอาเปรียบคนอื่นนะครับอันนี้คือเรื่องของการเมืองนะครับที่เขาเต้นเป็นพรรคการเมืองขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พรรคการเมืองฝั่ง รีพับลิกันเนี่ยก็คือเป็นพ่อค้านะโดยเฉพาะ พ่อค้าน้ำมันเนี่ยแหละนะครับที่อุดหนุนพรรคนี้อยู่นะฮะสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือประโยชน์ของเขานะฮะคือต้องทำให้ราคาน้ำมันขึ้น นะครับราคาน้ำมันขึ้นไปก็อยู่ในระดับ70เหรียญเนี่ยหมายถึงอะไร
อืมธนาคาร
หมายถึงว่าการขุดน้ำมันในอเมริกาเนี่ยก็ไม่ต้องสั่งเข้าจากเมืองนอกเลยนะฮะสามารถขุดได้จาก shale oil shale gas ได้หมดเลยต้นทุนมันอยู่ประมาณนั้นนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย การลงทุนในอเมริกาก็จะเกิดขึ้นนะครับ วันหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ยินมาว่าน้ำมันเนี่ย จะขาดจากโลกอีกแล้วนะฮะไม่มีอีกแล้วนะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันมันขึ้น
อืม
พอผมสรุปแบบนี้ผมสรุปได้เลยว่าเทรนด์น้ำมันเนี่ยมันกำลังจะมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าหุ้นวันนี้ที่ขึ้นมาเลยนะครับก็คือปตท.นะฮะ ปตท.นะครับมาดู
ค่ะ
top 10 เลยนะปตท.ขึ้นมาเดี๋ยวจะเห็นว่าฝรั่งซื้อมา3วันนะฮะ ผมว่าปตท.ก็จะขึ้นไปตามราคาน้ำมันนะฮะ ส่วนเราเองก็จะเหมือนไปเก็งกำไรประชุมกันผลจะออกมายังไงผมสรุปเลยผลประชุมออกมาก็คือมีการลดกำลังการผลิตอีกนะฮะใน non OPEC นะฮะ
ค่ะ
ประชุมวันนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอดีเราหยุดวันจันทร์นะครับ คนอื่นเขาไม่หยุดกันนะฮะผมเชื่อว่าวันอังคารเนี่ยราคาน้ำมันมันชูดไปแล้วล่ะนะครับผ่าน52เหรียญไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยหุ้นน้ำมันวันนี้มันก็เลยขึ้นมานะครับ เราดูกราฟปตทนะครับเป็นขาขึ้นนะครับ สมบูรณ์แบบละเป็นขาขึ้นทำ high ทำ new high เหนือตรง high เดิมละก็เริ่มเป็นขาขึ้นนะครับ เริ่มเป็นขาขึ้นแล้วยังไม่อยู่ในเขตได overbought เลยแสดงว่า ลงอย่างมากก็ปรับฐานแหละขึ้นก็ขึ้นต่อไปได้อีกนะดูจากชาร์ตทำเทคนิคนะฮะ ก็คงขึ้นต่อไปได้นะครับและต้านต่อไปก็389 390 400อะไรเงี้ยนะครับประมาณเนี้ยนะครับการดูหุ้นพวกนี้อย่าดูแต่เพียงว่าเฮ้ยซื้อหุ้นขึ้นนะมันมี
ค่ะ
block trade นะฮะมันมีตราสารที่เกี่ยวกับไอ้ derivative ของปตทเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งสามารถทำเงินได้และ volume ได้ด้วยนะฮะ ได้มากจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นราคาปตทอาจจะขึ้นมาเยอะเราอาจจะขึ้นไป400เนี่ยแต่กำไรมหาศาลเลยกับหุ้นที่มันมีสภาพคล่องกับ future ที่มีสภาพคล่องนะฮะกับ block trade ที่สามารถที่จะเล่นได้แล้วเป็น block trade ที่มันแฟร์นะฮะคือเป็นไปตามปัจจัยนะฮะไม่เหมือน block trade กับหุ้นขนาดกลางที่เจ้าของคุม volume นะฮะ มาดูตัวต่อไปก็คือปตทสผนะฮะสผเนี่ยนะครับหลังจากที่เบรกขึ้นมานะฮะถ้าเราดูชาร์ตเส้นล่างนี้นะฮะ หลังจากที่เบรกนะครับถึงบริเวณแถวๆนี้ก็คือ 85.5 ขึ้นมาสผก็ขึ้นมาได้ดีพอสมควรนะครับแท่งเทียนไม่มีอะไรเลยจะเห็นว่าเป็นแท่งเขียวเป็นแท่ง doji นะฮะ volume ลดลงก็เป็นการปรับฐานเนี่ยเขามีการปรับฐานออกข้างนี่ปรับฐานแล้วขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าสผเนี่ยก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะฮะ ในแนวต้านสผก็อยู่ที่98บาท100บาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าจะเห็นเร็วๆด้วยนะอาจจะเห็นในปีนี้นะฮะ เป็นไปได้นะครับสำหรับชาร์ตแบบนี้นะฮะ แต่ สำคัญว่าต้อง มีนะครับ ผมคิดว่าสผนะหุ้นน้ำมันเนี่ยทั้งโลกเนี่ย ไม่เก็บของอีกแล้วนะฮะเพราะว่าสผปตทยืน sideway อยู่ในกรอบได้มาทั้งหมด6เดือนเต็มๆนะฮะแสดงว่าการ consolidate นาน6เดือนเต็มๆที่ราคาข้างบนสผจะเห็นว่าอยู่ระดับ ก็อยู่ที่ประมาณ76 70 80 70 85นะฮะยืนเก็บของตลอดเลยนะฮะตอนนี้เป็นการเริ่มที่เป็นการขึ้นแบบแรลลี่ของสผละนะฮะให้เราตามดูไปเรื่อยๆนะครับว่าใครมีอยู่ก็ถือต่อไปเลยนะฮะหุ้นน้ำมัน2ตัวเนี้ยนะครับ อาจจะเล่นยากหน่อยนะฮะเล่นยากก็คือว่ามันจะแกว่งแรงเลยทำนองเนี้ยแต่ถ้าจะเล่นหุ้นพวกนี้ก็คือ เวลามันขึ้นจำไว้นะครับว่ามันจะต้องขึ้นอย่างเดียวมันจะต้องขึ้นกับทุกวันขึ้นไปเรื่อยๆครับมันจะขึ้นแบบไม่หยุดขึ้นนะฮะถ้ามันขึ้นไปสูงๆแล้วไปยืนเมื่อไหร่นะฮะ 4-5 วันไม่ไปต่อไม่ทำนิวไฮเนี่ยอันนี้แสดงว่ามันจะปรับฐานวิธีเล่นหุ้นน้ำมันต้องเล่นให้เป็น นะครับแต่เราส่วนใหญ่พอขึ้นมันก็ชากแรงเราก็จะไม่กล้าซื้อสผนะครับผ่าน85ไม่กล้าซื้อ86ไม่กล้า87ไม่กล้า90ไม่กล้าพอเริ่มยืนเริ่มกล้าซื้อยืนเริ่มกล้าซื้อใช่ไหมครับไม่ใช่ นะครับ ยืนนะต้องขายนะอันนี้สผ.ยังทำ new high อยู่นะไม่เป็นไร วันไหนไม่เขี่ย high นะฮะ volume แล้วก็ยืน10 วันอย่างเงี้ยโอเคแล้วมันไม่ขึ้นละนะครับเราก็คงจะต้องขายไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันนี้มี SCB มานะฮะ ผมว่า SCB มาก็คือเป็นเรื่องเฉพาะของ SCB อีกแล้ว นะครับขึ้นมาก็เหมือนกับมาตัวมาช่วยพยุงอินเด็กซ์นะฮะ คือคนที่ได้ประโยชน์นะฮะจากการขึ้นของหุ้นปตท.สผ.เนี่ยมากที่สุดที่เป็นกองทุนบ้านเราเนี่ยคือกองทุนวายุภักษ์เนี่ย นะครับปตท.วายุภักษ์เนี่ยถือปตท.อยู่นะฮะ 16% กระทรวงคลังถือ59นะฮะวายุภักษ์50วายุภักษ์ถืออยู่16นะฮะแต่ตัวของปตท.นะฮะถือสผ.อยู่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ 66% ที่เหลือวายุภักษ์ถือนะฮะเพราะฉะนั้น กองคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดของการขึ้นของสผ.นั่นก็คือประเทศไทย นะครับก็คือกระทรวงการคลังเนี่ยก็คือเป็นผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุนวายุภักษ์ มี SCB ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คงเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะฮะเทคนิคก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับขึ้นมาแล้วก็เป็นแท่งแดงนะครับชนแนวต้านพอดีนะครับผมว่ากลุ่มธนาคารเป็นแค่ rebound นะฮะแต่ถ้าถามไปทั้งหมดอะ SCB เป็นกราฟชาร์ตของเทคนิคของกลุ่มธนาคารที่สวยสุดนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็น IVL นะฮะ IVL ขึ้นมาแล้วมา sideway นะครับก็ยังยืนอยู่ในเส้น10วันเส้น25วันเนี่ยนะครับก็ยังเป็น sideway อยู่นะฮะ sideway ก็บอกว่าออกข้างนะครับยังไม่ได้มีอะไรหุ้นบนนี้ก็ต้อง pause นะฮะ pause stop loss นะครับที่หลุด32บาทก็เป็น stop loss นะครับปิดสิ้นวันนะฮะ volume ออกนะครับ แล้วก็ตัวไปที่จะเป็นCPALL นะฮะ ผมจะแนะนำเฉพาะพวกแนวโน้มอย่างเดียวนะครับ CPALL เนี่ยก็คือเป็น sideway แล้วก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยเห็นไหมครับเริ่ม sideway ลงมาแล้วยังไม่ได้บอกว่าอะไรนะฮะ ก็ไม่น่าสนใจนะฮะ ในแง่ของการที่จะซื้อเก็งกำไรในแง่จะซื้อลงทุนล่ะผมว่าต้องรอตลาด panic นะหุ้นแบบเนี้ยเวลาตลาด panic เราซื้อถึงจะได้กำไรนะฮะ เพราะมันไม่เล่นหรอกนะฮะ มันจะยืนอยู่แบบนี้นะฮะ ต่อไปเป็น True นะครับ True ก็ยังนะครับ ยังไม่เล่นนะครับ True ตอนนี้ยังไม่เล่น True รอปีหน้านะครับยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ จังหวะที่ดีของการซื้อ True ก็คือจังหวะที่หุ้นน้ำมันขึ้นแล้วก็ไม่มีแรงขึ้นต่อละนะครับหุ้น True จะขึ้นนะครับเพราะเวลา True มาทีเนี่ยนะใช้ volume เยอะมากนะครับ ก็ต้องขายหุ้นอื่นมาช่วยกันป่านะฮะแต่ ต้องดูจังหวะนะครับน้ำมันอาจจะจบเดือนมีนาอะไรเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะเป็น True ขึ้นนะครับต่อไปก็จะเป็น K-Bank นะฮะ K-Bank เนี่ยเป็นหุ้นที่ พูดถึงว่าเวลาหุ้นขึ้นนะครับในช่วงผ่านมาเนี่ย K-Bank ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะฮะที่เล่นกันทุกกลุ่มเลยนะฮะ แล้วลงทุนรายใหญ่บ้านเราตอนหลังก็มาเล่น K-Bank ก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ K-Bank ยังอยู่ใน กำลัง SCB นะเป็นขาขึ้นไปแล้วแต่ K-Bank เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการที่ต้องขึ้นไปยืนเหนือ177นะฮะถึงจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็เล่นไปก็ไม่ใช่กำไรนะฮะเล่นค่อนข้างจะยากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น CK นะครับ CK ก็อยู่ในกลุ่มรับเหมานะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงลงนะครับ ถ้าจะเล่นไปดู CKP ดีกว่าวันก่อนลงไป346จำได้ไหมครับแล้ววันนี้ขึ้นมา370อีกละก็ขายไปเดี๋ยวลงไปซื้อใหม่นะครับ รอนะครับ ต่อไปจะเป็น AOT นะฮะ AOT เนี่ยผมแนะนำให้ถือนะครับ ถือรอเล่น split เลย split พานะฮะแสดงว่าก่อน split นะไม่เล่นแสดงว่าเล่นหลัง split ฮะ ต่อไปจะเป็นแจ๊สนะครับ อันนี้แนะนำตาม top 10 นะครับ แจ๊สนะครับขึ้นมาแล้วแจ๊สก็มีเรื่องพิเศษเหมือนกันนะฮะวันสัปดาห์หน้า14 16 17 18อะไรของเขานะคือผมยังไม่ได้สนใจเรื่องข่าวเท่าไหร่นะฮะ ก็ ที่จะเอาหุ้น 1,200 ล้านหุ้นนะครับมาขายในตลาดนะฮะขายไม่หมดก็จะเอาไปลดทุนนะฮะ ก็ตามดูไปแล้วกันนะครับบางคนก็อาจจะกลัวว่าอุ้ย 1,200 ล้านหุ้นขายลงไปแล้วบอกว่าซื้อราคา 15% จากแถวนี้อะไรเงี้ยนะครับราคาเฉลี่ยก่อน7วันอะไรเงี้ยนะฮะ เอา 15% ไปก็คงลงไปสักบาทกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็เกิดอาการกลัวไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะมันลงไปก็ถือไว้เงี้ยกับมันนะฮะ ก็มันถือหุ้นไป90แล้วมันจะให้ครบ100ก็เรื่องของมันแล้วกันนะฮะ เราดูในแง่ของการลงทุนหรือเปรียบเทียบตัวอย่างที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นนะครับ หุ้นอยู่ดีๆคือ DTAC นะฮะก็จะมี ต่างชาติที่ชื่อว่าเทเลนอร์นะก็เข้ามาซื้อ DTAC เลยนะครับ ผมจำไม่ได้ราคาประมาณ45 47นะฮะสุดท้ายขึ้นไป128นะครับ ก็เคยมีเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับคือเป็นหุ้นดีนะครับแล้วก็มีการขายออกไปจาก นักลงทุนคนไทยขายให้ต่างประเทศไม่ได้พูดถึงว่าจะมีการขายนะครับ เราไม่ได้สนใจเลยแต่เราเห็นว่าแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องปกตินะฮะ ก็คง มีอะไรดีๆนะครับเป็นทางบวกมากกว่าที่จะเป็นทางลบนะครับมีคนมีเหมือนกันก็คือ มีหุ้น2ตัวที่ตอนนี้แคนดิเดตรถไฟฟ้าอยู่นะครับก็คือตัวของ BEM นะฮะ กับ BTS นะครับกราฟของ2ตัวเนี้ยผมดูแต่กราฟนะ ผมคิดว่าตอนนี้ก็ คงผ่านเรื่องของเทคนิคอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มันเป็นการเล่นเหมือนหุ้นรับเหมานะฮะ มันไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรแล้วซื้อตัวไหนดีแสดงว่า คนที่เล่นหุ้นตามข่าวมักจะไปเก็งข่าวแต่มักจะเล่นไม่เป็น นะครับ ซึ่งถ้าเราจะหุ้นพวกนี้เราต้องดูว่ามันเป็นหุ้นลงทุนนะครับให้เราไปดูนะครับ TOR ของสายสีชมพูนะครับว่าเอกชนต้องลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะผมยกตัวอย่างอย่างนี้ให้ฟังนะครับว่าโครงการต่างๆที่ผ่านมาของรัฐเนี่ยไม่เป็นสีม่วงสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลลงทุนระบบรางให้หมดเลยนะฮะประมาณ 80% นะ ส่วน 20% เนี่ย เป็นเอกชนลงทุนในเรื่องของตัวรถอะไรนะครับเพื่อมาวิ่งการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ยังไม่ค่อยจะรอดเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบว่า TOR ของสีชมพูเนี่ยเอกชนลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ถ้าผมรู้ก็คือเยอะนะฮะ เยอะกว่า 20 นะฮะ ก็ไปดูให้ดีแล้วกันว่าได้ไปแล้วจะกำไรหรือเปล่านะฮะแล้วก็เป็นสายชานเมือง นะครับสายในเมืองเนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือ BM เดิมเป็น BMCL เนี่ยนะครับที่วิ่งในเมืองอ่ะวิ่งทุกวันมีคนขึ้นทั้งวันนะครับที่จตุจักรมาแล้วก็มาหัวลำโพงเนี่ย ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่านะครับกำไรก่อนนั้นก็ไม่รอดนะฮะ ก็แต่ทางด่วนรอดก็เลยเอามารวมกันนะครับ คือในความรู้ของผมอะนะฮะว่ารถไฟในโลกอะ <laughs> ที่ทำรถไฟฟ้าพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่กำไรหรอกนะฮะเขาถือเป็นการบริการประชาชน นะครับมากกว่านะฮะ ไม่สนใจเลยผมไม่สนใจทั้งสองตัวนะฮะ ต่อไปเป็น PTL ต่อไปแล้วนะครับเย็นนี้ดู นะครับ ถ้า ปิดต่ำกว่านะครับวอลุ่มแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเงื่อนไขของ PTL มีอยู่2อย่าง1ปิด 14.1 2วันอังคารต้องเล่นต่อเลย นะครับส่วนอันอื่นนะครับ มีอาบิโก้นะฮะ อาบิโก้เป็นยังไงเอ่ยดูนิดนึงนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วมายืนก็อยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ ก็อยู่ในสัญญาณ overbought divergence ลักษณะแบบนี้อาบิโก้เป็นหุ้นที่ไม่มี volume นะครับก็ พอก็ขายก่อนนะครับ ถ้าพอก็ขายก่อนถ้าไม่พอก็ถือต่อไปนะฮะแล้วรอดู stop loss นะครับอาบิโก้นะครับการหลุด 15.30 บาทก็ stop loss ไปนะฮะ หุ้นแบบเนี้ยที่มันอยู่ในมือลักษณะแบบเนี้ยเราพูดตรงๆเลยว่า เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาอยัางไงนะครับ คือคนเล่นเนี่ยเขาจะเอาอยัางไงแต่ pattern หุ้นอาบิโก้เล่นเวลาเล่นก็เล่นยาวนะ แล้วก็ pattern ยังไม่ได้บอกให้ขายนะฮะ ยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ก็ คงหมดมั้งวันนี้คุณม่อน
ยังค่ะ ข้างล่างอีกเยอะแยะเลย
นะครับ ก็มันเยอะแต่บางทีมันไม่ได้ cover มานะฮะ
อ๋อ
มันไม่ได้ cover ต้องบอกก่อนว่าเราจะแนะนำได้เฉพาะตัวที่เรา
<laughs> ได้ได้
cover มาเท่านั้น
โอเคโอเคค่ะ
ครับถ้าไม่ได้ cover ก็ไปดูใหม่อย่างซิโก้เนี่ยแนะนำไปแล้วเมื่อวานนะฮะ
ตัวแจ๊ด อ่าฮะ
นะครับ TSR เนี่ยไม่ได้ cover แน่นอนนะครับอันนี้ไม่ตอบอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูเฉพาะที่เรามี research เท่านั้นนะครับถ้าไม่มีเราก็จะไม่ตอบนะฮะ
อืม ฮะ
อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะการตอบเนี่ยถ้าจะตอบพวกนี้นะฮะ แล้วก็ ให้เอกภวิทย์ตอบเลยตอบนี้มันจะดีกว่านะฮะ
อืมได้ค่ะ
เรา อ๋อเมื่อวาน มีตัวนี้ cover นะครับ BCP นะฮะ บางจากนะฮะ
อืม
บางจาก ก็เป็นหุ้นที่ผมบอกเป็นหุ้นกองทุนนะบางทีก็น่าเบื่อนะฮะ
อืม
ก็อยู่ในเห็นเล่นอยู่แถวนี้นานแล้วนะฮะ29 30 35อยู่แถวนี้เดี๋ยวก็ลงมาอีกอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ เป็นอยู่ในประเภทโรงกลั่นนะฮะซึ่งผมยืนยันว่ารอบนี้ หุ้นน้ำมันน่ะไม่ใช่โรงกลั่นน้ำมันเล่นเป็นไซด์เวย์นะครับ จบเดือนพฤษภานะครับขึ้นมาก็ขายไปเดี๋ยวลงไปก็ซื้อใหม่แต่หุ้นน้ำมันที่พูดถึงน้ำมันขึ้นเนี่ยก็คือปตท.กับปตท.สผ.2ตัวเท่านั้นนะฮะ ที่มีเทรนด์นะฮะส่วนพวกโรงกลั่นทั้งหมดเป็นลักษณะเหมือน เป็น uptrend นะครับแต่เป็นเล่นแบบน้ำมันนะฮะเล่นแบบ sideway up sideway down sideway up sideway down อยู่เนี่ยนะฮะแต่เป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวถ้างั้นเราไปดูซีรีส์ Z กันนิดนึงเนาะ ว่าปิด
ไปดู Z นะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะคุณผู้ชม เพราะหุ้นพี่นิพนธ์ตอบไปหมดแล้ว
ก็ต้องบอกนักลงทุนด้วยนะครับว่า นักวิเคราะห์ที่ ออกรายการทุกคนนะครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือนักลงทุนนะครับใครที่มีพอมีความรู้ความสามารถเนี่ยนะครับก็ ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ไม่ต้องมาฟังหรอกนะฮะเพราะว่าการดูเทคนิคถ้าดูเป็นเหมือนกันทุกคนนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม
ไม่มีใครเก่งไม่มีอะไรกว่าใครหรอกนะฮะแต่การตอบแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยตอบทุกวันเทรดจริงกำไรจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
ก็ต้องบอกจริงๆนะว่า เราก็ไม่ได้เทรดนะเราก็เป็น long term นะฮะหุ้นเราตอนนี้ก็ในพอร์ตเราที่ถือมาประมาณ 5-6 ปีนะครับก็กำไร 586% อยู่นะก็ถือว่ากำไรเยอะนะคือไม่เก่งไม่ได้เทรดเลยนะครับก็ซื้อมาแล้วก็ถือไปหุ้นดีๆแล้วก็ไม่เคยเทรดอะไรกับมันนะครับ
อืม
ก็เห็นกำไรดีอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปบ้าเทรดทุกวันหรอกนะครับหุ้นนะฮะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้พวกเทรดเดอร์มันต้องเทรดทุกวัน
มาดูซีรีส์ Z นะฮะเทรดเดอร์บางคนเข้าใจว่าต้องเทรดทุกวันไม่ใช่
อืมอืมค่ะค่ะ
นะครับ เทรดเดอร์ก็ investor เทรดเดอร์ก็คือเล่นรอบนะฮะเล่นรอบ
อืม
แล้วก็มีตราสารที่อื่นเข้ามาช่วยนะครับ
ค่ะแซด
ซีรีส์ Z เรา ดูนะครับก็คือ ยังเป็น long อยู่นะฮะเราสามารถ ดูที่ 955 นะครับ 955 เนี่ยนั่นคือว่าตราบใด วันนี้ถ้าไม่ปิดกว่าต่ำกว่า 955 เนี่ยก็ยังไม่เป็น short แต่ถ้าต่ำกว่านะมีโอกาสที่จะเป็น short นะครับแล้วก็ ดูว่าการ short อาจจะลงไปถึง ผมไม่ได้มองเยอะนะผมมองแค่950 นะครับหรือ 950 เนี่ยก็มองไม่ดีนะครับแต่ มันบอกว่ามันยังปรับฐานอยู่นะไม่ถึงว่าถ้าคุณจะ long เนี่ยสมมติตอนบ่ายมันลงไป 954 แล้วคุณเข้าไป long นะไม่ถือว่าตอนพอมันเด้งมาคุณต้องปิดก่อนนะเพราะว่ามันยังบอกว่าการปรับฐานเนี่ยการขึ้นมาตอนนี้ในระยะรายนาทีเนี่ยมันยังปรับฐานไม่จบ นะครับมันยังลงได้อีกนะฮะแต่มันลงได้ไม่เยอะหรอกนะครับ ส่วนในเทรนด์ของมันนะครับมันยังเป็น uptrend อยู่นะครับก็ยังขึ้นไม่จบหรอกนะฮะไอ้956 960 966 970เนี่ยยังสามารถทะลุได้หมดเลยไปได้หมดเลยนะฮะยังไม่ได้มีสัญญาณที่บอกว่าจะเป็นลง นะครับกับการที่ขึ้นมารอบนี้คุณม่อนจำตัวเลขได้900จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันจะลงไปแถวๆ900นะการขึ้นจาก900มาเนี่ยยังขึ้นไม่จบ ของคลื่นเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยยังขึ้นไม่จบ นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะ1,000ก็ได้ 1,020ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปดัก short อย่าไปคิดว่าเนี่ยข่าวนี้มาเดี๋ยวดอกเบี้ยขึ้นแล้วตลาดจะต้องลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าในภาพของภาพรวมของตลาดหุ้นทั้งโลกนะ
ค่ะ อ่ะ
ประเทศไทยเนี่ยไม่โดนนะ
ค่ะได้ค่ะอ่ะ
เราเห็นอินโดนีเซียลงเห็นฟิลิปปินส์ลงเยอะเนี่ยแต่ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่า
เดี๋ยวไป ค่ะ
หรือมาเลเซียเนี่ยนะครับไม่ดีเนี่ยจะต้องเข้าใจนี่ว่าประเทศไทยเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังไม่ลงนะ
พี่ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวแบตหมดแล้ว
เป็นตลาดที่รับการยกเว้นการขาย
แบตหมดแล้ว
นะครับ
<laughs> แบตพี่มัน
โอเคก็เจอกันวัน ถ้าโทรเข้าได้ไลน์ได้ก็โทรได้นะฮะวันจะเป็นวันอังคารที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะฮะ
ได้ได้ โอเคได้ได้ได้ค่ะพี่
ก็อาจจะไม่รู้มีกราฟให้ดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีนะฮะอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ
แต่ก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่
จ้ะจ้ะได้ได้ตามสะดวกพี่ไปเที่ยว
นะครับ
อ่ะ
อาจจะเซฮายเลยกันนะครับแต่ถ้า
อืม say hi
วันเดียวก็คงจะไม่เป็นไรมั้งนะฮะ
อืมได้ได้ อ่ะ
เจอกันใหม่ก็วันพุธเลยนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพี่นิพนธ์ไปทานข้าวเนาะนั่งทุนอ่ะก็นั่งทุนที่ฝากประเด็นคำถามมากมายเกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนะคะเราก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลมาถึงทุกท่านนะคะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเช่นกันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ยังเจอกันต่อในช่วงตอนเย็นนะคะสำหรับท่านที่ตามหุ้นแต่ละตัวในช่วงเย็นก็สามารถติดตามกันต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นคุณเอกภาวินคุณกรพัฒน์หรือว่าคุณประกิตส่วนคุณธวัชชัยนะคะก็ไปเจอหรือว่าคุณต้องนั่นเองนะคะใครที่ตาม TPI Polene นะตาม B-Land BTS ก็ตามช่วงเย็นกับทางรายการ Business Line and Life ที่ช่องทีวีสุวรรณภูมินะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่ติดตามกันส่วนท่านที่จะมาเจอกันพวกเด็กๆทีเฟกฮะเด็กๆทีเฟกวันที่ 18 ธันวาคมนะฮะมาเจอกันนะเด็กไหนก็ไม่รู้นะฮะ ทำตัวให้เป็นเด็กจะได้สดชื่นกันนะฮะหลายๆท่านเองก็สดชื่นสดชื่นกันนะฮะอากาศในเมืองไทยในตอนนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นพอสมควรนะร่างกายกันแข็งแรงกันทุกท่านนะคะค่ะลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ